คะตลอด 2 ปีที่ผ่านมาของสงครามยูเครนนะคะ รถถังนับเป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์ที่มีความสำคัญมาก ๆ ค่ะ โดยหนึ่งในรถถังที่ยูเครนได้รับมาจากชาติพันธมิตร ก็คือ M1 เอบรามส์ เป็นรถถังหลักของกองทัพสหรัฐ ซึ่งก็ถูกใช้มาในหลายสมรภูมิสงคราม พิสูจน์ความเจ๋งมาแล้วนะคะ รถถัง M1 เอบรามส์ มีคุณสมบัติโดดเด่นอย่างไร ไปติดตามกันใน Side Story วันนี้ค่ะ
M1 เอบรามส์ เป็นรถถังหลักยุคที่ 3 ของสหรัฐอเมริกา โดยตั้งชื่อตามพลเอกเครกตัน เอบรามส์ อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการกองทัพสหรัฐในสงครามเวียดนาม ระหว่างปี 1968 ถึงปี 1972 ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นนายทหารด้านยานเกราะที่ทำหน้าที่อย่างกล้าหาญ รถถัง M1 เอบรามส์ เข้าประจำการในกองทัพสหรัฐตั้งแต่ปี 1980 โดยบรรทุกทหารได้ 4 นาย มีเกราะหนา ใช้ปืนใหญ่หลัก XM256 ขนาด 120 มิลลิเมตร พร้อมขีดความสามารถในการยิงเจาะเกราะ มีปืนกล M240 ขนาด 7.62 มิลลิเมตร คู่ขนานกับปืนใหญ่ และติดตั้งปืนกลเล็ก M2 ขนาดลำกล้อง 0.50 นิ้ว รถถังรุ่นนี้ยังมีระบบระบุเป้าหมายอันทันสมัย กับเครื่องยนต์เจ็ต 1,500 แรงม้า จึงสามารถเคลื่อนที่ไปได้เกือบทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะหิมะตกหนักหรือดินโคลน ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 68 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผ่านการใช้งานในสมรภูมิจริงมาแล้ว ทั้งสงครามในอ่าวเปอร์เซีย ปี 1992 สงครามอิรัก ปี 2003 และล่าสุดคือสงครามในยูเครนจนถึงปัจจุบันรถถัง M1 เอบรามส์ ถูกผลิตออกมาจำนวนประมาณ 11,000 คัน จำนวนนี้ราว 6,000 คัน ประจำการในกองทัพบก และเหล่านาวิกโยธินสหรัฐ ส่วนที่เหลือประจำการในกองทัพบกอียิปต์ กองทัพบกคูเวต กองทัพบกซาอุดิอาระเบีย กองทัพบกอิรัก และกองทัพบกออสเตรเลีย M1 เอบรามส์ มี 3 รุ่นด้วยกัน คือ M1A1 M1A2 และ M1A3 โดยมีการพัฒนาด้านอาวุธ การป้องกันและระบบไฟฟ้า การพัฒนาเหล่านี้มีเพื่อทำให้มีอายุการใช้งานที่นานขึ้น ส่วนราคาที่รายงานโดยสื่อสหรัฐอยู่ที่ประมาณคันละ 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ 370 ล้านบาท